เลยนะนะครับก็เราจะได้สัมผัสกับงานแน่นอนว่าเห็นอะไรครับหลังนะครับนั่นก็คือท่านนายกองค์การขออภัยนะครับท่านนายกนะครับ
Pagi
ครับผมก็สวัสดีและการปีครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวเราพูดภาษาเจ๊เหบ้างดีกว่านะพี่แล้วสลับขออนุญาต
dari พี่น้องเรามีตุมปัตนะคะค่ะ เอาละค่ะ สาวมาลายูทองทินอเดกากับพิตาเดะอ่า
ใช่ครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์สำคัญนะครับสำคัญมากนะครับวันนี้นี่เราทั้งสองคนใช่นะครับ
อ่า First
ตากใบนะครับท่าน เมธาสุเมธา
ในวันนี้ถือเป็นการจัดงานปฐมฤกษ์เป็นปีแรกแห่งกิจกรรมครั้งนี้นะครับ โดยมีกิจกรรมหลากหลาย
รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้รับเกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงาน ชมแสงแรกแห่งปีที่อำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสหรือชื่อภาษาอังกฤษว่า First See the Sun at ตากใบ นราธิวาส ที่คณะผู้จัดงานจังหวัดนราธิวาสและอำเภอตากใบได้จัดร่วมกันในวันนี้ ผมถือว่ากิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่ ทุกภาคส่วนได้มีส่วนร่วมในการพัฒนาการท่องเที่ยวของจังหวัดนราธิวาสและอำเภอตากใบ ให้มีความสมบูรณ์ครอบคลุมทุกด้าน การที่ทุกภาคส่วนได้มาร่วมกันพัฒนาโดยนำโครงการขยายการท่องเที่ยวโดยเฉพาะอย่างยิ่งตลาดน้ำตากใบ ซึ่งเป็นตลาดทางเลือกแห่งใหม่ ที่จะพัฒนาเพื่อรองรับ การเปิดเข้าสู่ประชาคมอาเซียนและที่สำคัญอย่างยิ่งคือได้ชมความสมบูรณ์ของธรรมชาติที่อำเภอตากใบ ซึ่งถือว่าเป็นมรดก ที่ล้ำค่า ของจังหวัดนราธิวาสสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งของการเริ่มต้น คือความสามัคคีความร่วมมือของทุกภาคส่วนทั้งภาครัฐภาคเอกชน และโดยเฉพาะอย่างยิ่งประชาชนในจังหวัดนราธิวาสและอำเภอตากใบ ใน วาระวันสำคัญวันนี้นะฮะเนื่องจาก จะขึ้นปีใหม่ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่จะมาถึง กับผมใกล้ ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่หลายท่านเคารพนับถือ ทั้ง พี่น้องชาวพุทธ พี่น้องคนไทย นับถือศาสนาอิสลาม ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกคนเคารพนับถือ พระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ที่เป็นศูนย์รวม ของชาวไทยทุกหมู่เหล่า รวมทั้งบุญกุศลที่ทุกท่าน ได้ร่วมทำความดีไว้ จงอวยพรให้ทุกท่านมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์มีจิตใจแจ่มใส แคล้วคลาดปลอดภัยด้วยพยันตรายทั้งปวงประสบความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ทุกประการและมีความสุขตลอดปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และมีความสันติสุขต่อไป
เป็นสัญลักษณ์ของการเปิดงานชมแสงแรกแห่งปี ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
เอา